สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News กับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมพัฒนาและส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด ในโครงการบริหารจัดการเพื่อการประหยัดพลังงาน ให้กับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยค่ะ
นายสมปองดำรงอ่องตระกูลรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นายชัยณรงค์เปาอินรองผู้อำนวยการองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยร่วมเปิดโครงการบริหารจัดการเพื่อการประหยัดพลังงาน องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยจำนวน สี่ แห่ง โดยมีผู้บริหารทั้งสองหน่วยงานร่วมพิธีณ ลานกลางแจ้ง องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยภาคใต้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ PEA ดำเนินการบริหารจัดการพลังงานจาก solarrooftop และ solar floating แบบครบวงจร สำรวจออกแบบและติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าให้อสคทั้ง สี่ แห่งได้แก่ อสคภาคกลางจังหวัดสระบุรี อสคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น อสคภาคเหนือตอนล่างจังหวัดสุโขทัย และอสคภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีขนาดกำลังการผลิตติดตั้งรวม สี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเก้า กิโลวัตต์สูงสุด หรือกิโลวัตต์พีค พร้อมดูแลและบำรุงรักษาระบบตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี มีระบบติดตามผลการผลิตไฟฟ้าหรือ Energy Monitoring System ช่วยให้ติดตามหน่วยผลิตไฟฟ้าจากระบบ solarrooftop และ Solar Floating ได้แบบ Real Time และทราบภาพรวมการใช้พลังงานจากระบบ solarrooftop และ Solar Floating เพื่อนำมากำหนดนโยบายและเป้าหมายการลดใช้ไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อการประหยัดพลังงานในองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยทั้ง สี่ แห่ง ช่วยลดต้นทุนค่าไฟฟ้าและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
เราได้ติดต่อนะครับประสานงานกับทางอสคในการเข้ามาทำเรื่องการจัดการพลังงานนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเข้ามาสำรวจนะครับว่าเขามีพื้นที่ที่จะติดตั้งโซล่าได้ไหมต่างๆนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้ไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นยังไงตอนกลางวันใช้ยังไงนะครับแล้วเราก็ทีนี้ขั้นตอนในการมาออกแบบนะครับออกแบบแล้วก็มาให้คำปรึกษาเขาว่าเขาจะทำไหมถ้าทำแบบนี้ ใช้ไฟเดือนแค่นี้คุณสามารถลดได้แค่นี้นะครับ ในการใช้พลังงานสะอาดนะครับ
ตามนโยบายการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ให้ความสำคัญในเรื่องการส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและการประหยัดพลังงาน ซึ่งเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายของรัฐ เพื่อให้ทุกหน่วยงานใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยแนะนำทางเลือกด้านการอนุรักษ์พลังงานในองค์กร รูปแบบ เอสโค เพื่อช่วยลดต้นทุนพลังงาน และส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงานในหน่วยงาน ปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมโครงการจากหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา โรงพยาบาล รวมทั้งภาคเอกชนต่างๆ ทั่วประเทศ
การบริหารจัดการเพื่อการประหยัดพลังงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เข้าไปร่วมกับองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย นอกจากจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แถมยังเป็นต้นแบบและกระตุ้นให้หน่วยงานอื่นๆ หันมาเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานสะอาดให้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ใหม่ทาง PEA News ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันปาจารีสวนสินพงศ์ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ